เรื่องอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงที่เราก็ตามกันมาเข้าวันที่ห้าวันที่หกแล้วตำรวจสอบสวนกลางนั้นแถลงความคืบหน้าคดียักยอกเงินวัดไร่ขิงพบว่ามีการทำธุรกรรมผิดกฎหมายมากมายก่ายกองนะฮะส่วนนางอรัญญาวรรณสาวคนสนิทก็มีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า สองพัน ล้านบาทวันนี้มีนัดกันนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนกลางนั้นวันนี้นัดผู้สื่อข่าวเลยว่าจะแถลงวันนี้น่าจะห้าวันครบรอบห้าวันของคดีนะครับก็วันนี้มาพร้อมกับตัวแทนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีปปงมีสตน มีปปทมาร่วมแถลงด้วยเป็นความคืบหน้าการสอบสวนคดีเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงในช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวมีการเปิดคลิปการสนทนาด้วยนะฮะ นางสาวอรัญญาวรรณนั้นโทรมาขอเงินนายแย้มอดีตเจ้าอาวาสบอกว่าถูกทวงเงินแล้วซึ่งนายแย้มก็บอกว่าจะหาเงินมาจากไหนอ่ะ คือไม่ไหวแล้วแล้วก็ยืมจนไม่รู้จะยืมใครแล้ว ในคลิปเสียงนะฉันทุ่มเทชีวิต กับเธอฉันทุ่มเทกับชีวิตเธอหมดแล้วโอ้โห จะอะไรขนาดนั้น ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ก็เขามาทวงยอดหนูเนี่ย
แล้วเธอจะให้พ่อทำไงเมื่อกี้ก็ อยู่งานศพก็ยืมเจ้าคณะภาคก็แล้วเธอเธอเธอจะให้พ่อทำไงครับ มันช่วยกันคิดนะครับ มัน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 ไม่ไหวแล้วมันมัน มันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไร เงินติดตัวยังไม่มีอ่ะมีเงินเติมน้ำมันได้มาสามพัน ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดเลย แล้วจะไปหาอะไรคุยดีอีกสามสี่แสนเนี่ย หวยก็ไม่ถูกยืมก็จนเงินยืมกันหมดที่ยืมแล้ว
หนูติ๊กไว้ถึงงวดที่สองอ่ะ
ชุดที่สองแล้วเหลือกี่งวดอ่ะ
สี่
สี่ก็ล้านหนึ่งใช่สองล้าน
งวดละห้าแสนนะฮะ เล่นหวยก็ไม่ถูก แล้วฉันก็ทุ่มชีวิตกับเธอหมดแล้วด้วย เออยังไงล่ะเนี่ยมันนี่คือการคุยกันระหว่างที่เป็นพระกับโยมคุยกันนะครับ นี่คือคลิปเสียงในอดีตพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกว่าคลิปเสียงนี้เป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ามีความสัมพันธ์กันเป็นพิเศษมากกว่าพระกับโยมพึงจะมีกัน แล้วนายแย้มนั้นก็รู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรแล้วเป็นเจตนาพิเศษฮะในการทุจริตเบียดบังเงินของวัดไร่ขิงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปว่านายแย้มนั้นเอาเงินไปปั่นบาคาร่าเล่นการพนันนะแต่ว่าให้ยืมยักยอกเงินจากวัดเนี่ยเนี่ยโดนแน่ๆส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่มีช่วงทั้งที่หวานแล้วก็ขมโอ้โหนี่พระกับโยมเหรอเนี่ย bitter and sweet เลยนะหวานและขมคุณนางสาวอรัญญาวรรณบ้านอยู่ข้างวัดเคยทำงานจิตอาสาที่วัดทำให้รู้จักกับนายแย้มเมื่อมีเงินไม่พอก็ไปยืมครั้งหนึ่งห้าหมื่นบ้างหกหมื่นบ้างจากนั้นก็เริ่มติดต่อพูดคุยกันทุกวันแลกไลน์กันมีการพูดคุยกันอย่างลึกซึ้ง วิดีโอคอลส่งคลิปส่วนตัวให้กันจนเงินของวัดนั้นเริ่มไหลออกจากบัญชีวัดเรื่อยๆ ปลายปีหกเจ็ดฮะทั้งคู่ทั้งคู่เริ่มมีปัญหากันละนายแย้มเริ่มจะหาเงินมาให้นางสาวอรัญญาวรรณไม่ไหวเพราะว่าขอทีเป็นหลักหมื่นหลักแสน จนกระทั่งเดือนธันวาคมหกเจ็ดคุณอรัญญาวรรณนั้นใช้สามีนะเออแล้วก็ให้สามีเนี่ยนะถูกตำรวจไซเบอร์เนี่ยจับเรื่องเว็บพนันทั้งคู่เลยครับผัวเมียนะฮะแล้วก็เข้าไปขอให้ อดีตนายแย้มอดีตพระแย้มเนี่ยช่วย นายแย้มก็ หลงกลเพราะว่าโดนคลิปสยิวมาบีบบังคับ บิ๊กเต่าเล่าให้ฟังนะฮะแล้วบอกว่าแม้นายแย้มนั้นจะถูกบีบบังคับก็ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าคดีนี้ความผิดสำเร็จเรียบร้อยชัดเจนว่านายแย้มนั้นมีการยักยอกเงินวัดไปใช้ส่วนตัวจริงๆลองฟังรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฮะ
จากจากโทรศัพท์ของหลวงพ่อเนี่ย user เนี่ย มันไม่สัมพันธ์กับเรื่องของการเล่นการพนัน แต่หลวงพ่อรู้ว่าอารัญญวันเล่นการพนัน ช่วงหวานเนี่ยอันปีหกสามบวกลบนะ มาถึงปีหกเจ็ด ปลายปี คือหลวงพ่อเนี่ยหมดทางที่จะไป หมดทางที่จะไปก็คือว่า เงินวัดก็ ก็ไม่สามารถที่จะนั่นแล้วเพราะล่อยหล่อเรือน้อยไปยืมมาก็ไม่รู้จะยืมใครแล้วก็เลยมีคำพูดออกมาว่า ไม่ไหวแล้วอะไรแล้ว เรายัง ยังยังตอบไม่ได้ว่ามีการแบล็กเมล์กี่ครั้งนะครับแต่เรารู้ว่ามีการ พูดจา เพื่อที่จะเอาคลิปเนี่ยมาเอาเงินหลวงพ่อนะครับ
นี่ฮะชัดเจนนะครับคือบิ๊กเต่าท่านบอกบอกว่าเอาเงินวัดไปจริงเนี่ยของจริงเลยแต่ว่าเอาเงินวัดไปแล้วเล่นการพนันหรือเปล่ายังไม่มีหลักฐานสาวถึงแต่เอาไปให้นางสาวอรัญญาวรรณจริงๆที่ต้องตามคืออรัญญาวรรณนั่นแหละนะฮะ ว่าเส้นทางการเงินของเธอนั้นอะไรยังไงบ้าง เรื่องของการแบล็กเมลนั้นตำรวจบอกว่าประเด็นนี้ก็ไม่เข้าข่ายรีดทรัพย์เนื่องจากทั้งสองคนนั้นก็กระทำความผิดร่วมกันในคดียักยอกทรัพย์แล้วก็พบว่ามีการโยกย้ายเงินเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินบ้างก็เปลี่ยนเป็นโฉนดด้วยในพื้นที่เป็นที่ดินที่อำเภอปากช่องฮิตกันเหลือเกินที่นี่แล้วก็อีกหลายแปลงโดยมีชื่อของผู้ครอบครองคือชื่อของนางสาวอรัญญาวรรณ ท้ายสุดยังพบว่านายแย้มนั้นมีชื่อครอบครองรีสอร์ทเป็นเนื้อที่สิบสองไร่อยู่ใกล้กับค่ายลูกเสือวัดไร่ขิงอีกด้วยใกล้กับวัดนั่นแหละฮะ ส่วนผลการตรวจสอบบัญชีเป็นบัญชีของวัดไร่ขิงตลอดทั้งเจ็ดวันนะครับพบบัญชีของวัดไร่ขิงแล้วก็มูลนิธิอีกห้าสิบเอ็ดบัญชี บัญชีนายแย้มยี่สิบเอ็ดบัญชี บัญชีนางสาวอรัญญาวรรณสิบสองบัญชีโดยเฉพาะบัญชีของคนขวาสุดคืออรัญญาวรรณ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า ถึงปี หกเจ็ด พบว่ามีเงินหมุนเวียนนะฮะเงินหมุนเวียนคือเข้าออกไม่ว่าทำธุรกรรมใดผ่านบัญชีนี้เนี่ยเกิน สองพัน ล้านบาท คนปกติธรรมดาเอาเงินจากวัดน่ะแล้วหมุนเวียนได้ถึงขนาดนี้ปี ห้าเก้า ถึงปี หกเจ็ด ประมาณ แปด ปีเท่านั้นเงินหมุนเวียน สองพัน ล้านไม่ใช่น้อยๆสำหรับคนปกติธรรมดาที่มีบ้านเช่าอยู่ข้างๆวัด จากแผนผังเส้นทางการเงินที่ถูกยักยอกออกจากวัดมีเงินจากแหล่งที่มาต่างๆเข้าบัญชีนายแย้มกว่าสามร้อยล้านบาทก็เชื่อว่ามาจากการยักยอกเงินของวัดเป็นส่วนใหญ่เงินทำบุญทั้งนั้นแหละฮะจากนั้นถูกโอนไปที่นางสาวอรัญญาวรรณสามช่องทางโอนตรงหกสิบสามล้านบาท โอนเข้าบัญชีพระมหาเอกพจน์ ที่เคยเป็นอดีตพระคนสนิทหนึ่งร้อยสิบสามล้านแล้วต่อไปที่นางสาวอรัญญาวรรณสองร้อยสิบสามล้าน จากนั้นโอนผ่านและนะและอีกช่องทางหนึ่งผ่านบัญชีของนายฉัตรชัยคือสามีของนางสาวเตยที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถน่ะอีกหกสิบสามล้านก่อนจะโอนต่อไปที่บัญชีนางสาวอรัญญาวรรณอีกยี่สิบแปดล้าน นี่นะฮะนี่คือเส้นทางการเงินที่เจอนะ พัวพันกันหมด นะดังนั้นตั้งแต่สืบสวนมาตั้งแต่วันแรกไม่มีอะไรตกหล่นนะฮะ มีแต่พัฒนาการที่จะรู้ว่าตัวเลขชัดๆมันกี่บาทกี่บาท ทั้งหมดนี้นั้นไม่สอดคล้องต้องกันกับคำให้การของนายแย้มด้วยแสดงว่านายแย้มนั้นก็อาจจะให้การเป็นเท็จ ที่เข้ามอบตัวตั้งแต่วันแรกคืนแรกนั่นแหละ ขณะที่ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปทคือป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ บอกว่าการตรวจสอบรายได้ของวัดไร่ขิงในช่วงตุลาคมปีหกหกถึงกันยายนปีหกเจ็ด มีการเอาเงินนำส่งห้องการเงินเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดล้านบาท มีรายได้ที่ไม่ต้องส่งห้องการเงินหกสิบเก้าล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นวัตถุมงคลรุ่นพิเศษสี่ล้านบาทเงินประมูลร้านค้างานประจำปีสองงานนะสี่สิบแปดล้าน เงินกฐินอีกสี่ล้าน ค่าเช่าร้านค้ารายเดือนหนึ่งล้านร้านสวัสดิการสิบสองล้าน เฉลี่ยรายได้วัดต่อวันนะต่อวันนะฮะหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยวัดไร่ขิงมีรายได้สี่แสนฮะ เฉลี่ยรายได้ต่อเดือน สิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาทรวมทั้งปีก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาท เดิมทีนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมารับเงินจากวัด แล้วไปเข้าบัญชีให้ แต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการเปลี่ยนวิธีการ ให้นำส่งนายแย้มคนเดียวฮะ หลักฐานมันโอ้โห คาหนังคาเขาคุณ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบว่าเงินทั้งหมดนั้นมันไปไหนอีกแล้วก็ยังมีเงินสดอีกส่วนหนึ่งที่เก็บไว้ที่กุฏิยังหาไม่เจอด้วยนะฮะนอกจากนี้ตั้งแต่ปี หกสาม ยังพบว่าทางวัดนั้นมีการยืมเงินของมูลนิธิของวัดไปสองแห่งเป็นเงินกว่าสามสิบแปดล้านบาทตำรวจนั้นต้องตรวจสอบต่อว่าเงินที่ถูกยืมไปนั้นเอาไปทำอะไรลองฟังผู้ช่วยเลขาธิการปปทฮะ
ในส่วนของบัญชีวัดเนี่ยเราพบความผิดปกติ หลายรายการ นะครับหลายรายการซึ่งน่าจะเป็นการทำบัญชีที่ไม่โปร่งใส เขาจะเป็นโมเดลแผนพฤติกรรมเดียวกันเลยนะครับคือมีการนำเงินไปและมีการ ใช้ที่ไม่ปรากฏหลักฐานในในในทางบัญชี เมื่อก่อนมีการนำเงินนะครับเข้าบัญชีมีธนาคารมารับ ปรากฏว่าในช่วง ในช่วงตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ยเงินเนี่ยไม่ได้มีการปฏิบัติตามกระบวนการเช่นที่ทำกันมามีการเอาเงินสดทั้งหมดไปมอบไปท่านเจ้าอาวาสนะครับปรากฏว่าเราพอยต์ตั้งแต่หกสามถึงหกเจ็ดเนี่ย เงินที่นำไปให้กับท่านอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยประมาณสักเกือบสองร้อยล้านนะครับซึ่งเราต้องตามต่อว่าเงินไปไหน ที่มาที่ไปในการทำร้านค้านะครับการไหลของเงินที่ได้จากร้านค้าสวัสดิการเนี่ย เป็นที่ต้องสงสัยนะครับว่าเงินไปเข้าบัญชีคนที่เกี่ยวข้องได้อย่างไร
ส่วนเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องรอดูต่อนะว่ามันไหลไปหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ดูยอดเงินน่ะมันจริงๆแล้วบวกกันแล้วมันไม่สอดคล้องต้องกันนะเท่าที่คุณดูนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่มีสามเส้นทางการเงินน่ะแต่ทำไมคุณอรัญญาวรรณถึงมีเงินหมุนเวียนในบัญชีได้ถึง สองพัน ล้านบาท มีหลายอย่างยังตกตกหล่นหล่นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็คือเรื่องซื้อขายตำแหน่งอีกที่ยังไม่ได้รวมอยู่ในแผนภูมินี้นะซื้อขายตำแหน่งมีหรือเปล่าเรื่องอื่นๆที่ยังเชื่อมโยงกับวัดนะทางตำรวจสอบสวนกลางนั้นประสานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วนะครับให้เข้ามาช่วยตรวจสอบเพราะว่าน่าจะมี การตรวจบัญชีเก่าๆในปีเก่าๆย้อนกลับไปเป็นหลักฐานอยู่ที่สำนักพุทธหรือไม่อย่างไรขณะที่มีการตรวจสอบหมอเตยและก็สามีเบื้องต้นคือหมอเตยไม่ใช่หมอนะอย่าลืมนะฮะแต่เขาเรียกกันว่าหมอเตยเบื้องต้นเนี่ยพบว่าทั้งคู่เนี่ยเข้ามาตีสนิทกับนายแย้มตั้งแต่ปีห้าหนึ่งโดยพบว่าหมอเตยเป็นหมอดูร่างทรงรู้ละหมอดูร่างทรงเลยเรียกหมอเตย ผ่าตัดรักษาอะไรไม่ได้นะครับนะเป็นหมอดูร่างทรงไม่ใช่หมอจริงๆแล้วก็มีอิทธิพลกับนายแย้มมากๆในการบริหารจัดการภายในวัดเดี๋ยวต้องดูคนนี้ต่อด้วยหมอเตยเข้ามาดูแลกิจการภายในวัดแต่ว่ามีผลประโยชน์อื่นๆแอบแฝงอย่างแน่นอนเนื่องจากในวัดนั้นเป็นทำเลทองในการทำการค้าแล้วก็สามารถสร้างรายได้ประมาณเดือนละหนึ่งล้านบาทเดี๋ยววันนี้ต้องดูกันต่อ วันนี้ชัดเจนพอสมควร แต่มีประเด็นต้องดูต่อประเด็นสำคัญนั่นก็คืออรัญญาวรรณทำไมถึงเงินวนเวียนได้ถึง สองพัน ล้านบาทจะมีเงินไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันหรืออะไรหรือไม่ว่ากันต่อไปรวมถึงเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งหรือว่าสมณศักดิ์เป็นตำแหน่งทางสงฆ์ที่เดี๋ยวนี้ถ้าผ่านคดีนี้แล้วปรากฏว่าเป็นจริงก็ มีการซื้อขายกันแล้วนะครับไม่ใช่แค่เพียงข้าราชการเท่านั้นแต่ตำแหน่งทางสงฆ์ยังซื้อขายกันแล้วจะบวชทำเพื่อ ถูกต้องไหมฮะ มันจะเป็นการละกิเลสอะไรได้อย่างไรในเมื่อตัวเองต้องการสมณศักดิ์ก็สึกออกมาแล้วก็ มาทำงานพลเรือนหรือทำงานข้าราชการทหาร มียศมีศักดิ์เพิ่มตำแหน่งกันไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าโกงก็ต้องถูกจับอยู่ดีนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจวันนิวส์